สวัสดีค่ะ พี่เมย์จาก YouTube ช่อง Mathineehandmade ค่ะ สำหรับคลิปนี้เป็น อี พี หนึ่ง สำหรับเสื้อ Irish Crochet ตัวที่หนึ่ง พี่จะแนะนำอุปกรณ์ที่ใช้ถัก สำหรับเสื้อ Irish Crochet ตัวที่หนึ่ง พี่ใช้ไหมโทนสีฟ้านะคะ สามสี เป็นสีฟ้าเข้ม ฟ้ากลาง แล้วก็ฟ้าอ่อน สองสีนี้พี่ใช้ถักดอก ส่วนสีนี้พี่ใช้ในการเดินเส้นตะข่าย สีเลือกโทนตามที่เราชอบ เบอร์ที่พี่ใช้เป็น summer เบอร์สิบหก เส้นเท่ากันหมดเลยทั้งทั้งสามสี แล้วแต่เราเลือกใช้นะคะ ลองดู อุปกรณ์ถัดไป เข็มโครเชต์พี่ใช้เข็มโครเชต์เป็นเข็มเงินหัวเล็ก เบอร์ที่ใช้คือเบอร์สี่หัวขนาด หนึ่งจุดสองห้า มิล เข็มที่ทดแทนได้ก็ใกล้เคียงกันจะเป็นหัวขนาด หนึ่งจุดสาม มิล เข็มเงิน แต่ของพี่จะใช้ตัวนี้เพราะว่าเวลาเราจับแล้วทำตะข่าย มือเราจะเปลี่ยนการจับเป็นการจับวิธีนี้ แล้วมันจะจับได้ถนัดมือกว่าเพราะมีตรงนี้รอง ก็ลองดูนะคะ แล้วแต่เราถนัด ต่อไปเข็มสอด เข็มสอด เข็มปัก cross stitch เข็มนี้จะใช้ในการช่วยในการที่เราถักลายแล้วก็เก็บซ่อนเศษไหม อุปกรณ์สำคัญอีกอันหนึ่งคือเข็มหมุด เข็มหมุดใช้เยอะนะคะ ให้ซื้อเป็นกล่องเนี่ยค่ะ หนึ่งกล่องน่าจะประมาณประมาณหนึ่งร้อยตัวได้ ใช้ประมาณสักสี่กล่อง ใช้เยอะค่ะ แล้วก็หมอน หมอนที่เราใช้ปักเข็มหมุด ตัวนี้เข็มหมุดนี้จะได้ใช้ตอนที่เราลงไปที่แบบแล้ว แต่ตอนที่เราถักช่วงแรกเนี่ย จะใช้อุปกรณ์แค่นี้นะคะ แล้วก็กรรไกร อุปกรณ์เรามีเท่านี้ แบบที่ใช้ถักออกมาเป็นเสื้อ ดูที่คำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนะคะ พี่จะบอกว่าแต่ละอันพี่ใช้รหัสอะไรก็ตามไปดูได้ที่อัลบั้มของ Crochet Irish ได้นะคะ พี่จะลงรหัสไว้ อ่ะ อย่างยกตัวอย่าง อย่างนี้ เดี๋ยวพี่จะพิมพ์ไว้ตรงใต้คำอธิบายของคลิปวิดีโอ เสื้อตัวนี้นะคะ พี่จะใช้เป็นโซ่ยาว วิธีถักโซ่ยาวก็ ไอ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ถ้าเป็นคอเสื้อก็ ไอ ศูนย์ สอง เก้า ดอกไม้ก็จะเป็น ไอ ศูนย์ ศูนย์ สาม พี่จะเขียนเรียงไว้แบบนี้ ดูได้ที่คำอธิบายของคลิปวิดีโอแล้วตามไปดูได้นะคะ ตรงนี้อยู่ที่ YouTube ช่องพี่เมย์ Mathineehandmade แล้วก็ถ้าอยู่เป็นอัลบั้มก็จะเป็นอัลบั้ม Irish Crochet by พี่เมย์ค่ะ อยู่ที่ช่อง YouTube เหมือนกัน อุปกรณ์ถัดไปนะคะ จะเป็นอุปกรณ์หลักที่ใช้ในการสร้างแบบ อุปกรณ์ที่ใช้ในการสร้างแบบ เรามาดูอุปกรณ์ที่เราจะต้องเตรียมนะคะ ในการที่เราจะสร้างแบบ สร้างแบบก็คือสร้างแพทเทิร์นเสื้อ เสื้อตัวนี้นะคะ Irish Crochet ตัวแรกของพี่เมย์ พี่เมย์จะเป็นเสื้อที่เป็นแขนในตัว แบบจะเป็นการสร้างแบบง่ายๆ โดยที่คำนวณจากตรงที่ส่วนที่กว้างที่สุดของของร่างกายของพี่ พี่ใช้ตรงสะโพก ได้เสื้อออกมาเป็นแขนในตัวแบบนี้ อุปกรณ์ อุปกรณ์ที่เราจะต้องเตรียมนะคะ จะมีแผ่นโฟม แผ่นโฟม ซื้อที่ร้านค้าร้านเครื่องเขียนนะคะ หนาประมาณสองนิ้ว หนึ่งแผ่นของเขาจะเป็นยาวประมาณร้อยยี่สิบกว้างหกสิบนะคะ ราคาไม่แน่ใจน่าจะประมาณเจ็ดสิบบาท อันที่สองก็คือพลาสติกใส พลาสติก พลาสติกใสจะเป็นพลาสติกที่ใช้ห่อปกหนังสือตอนที่ ตอนที่เราเรียนตอนประถมอะค่ะ นะคะ อันที่สามก็เป็นเทปกาวหรือสกอตเทป อันที่สี่เป็นกระดาษสร้างแบบที่ร้านเครื่องเขียนจะมีขายค่ะ กระดาษสร้างแบบจะเป็นกระดาษออกสีน้ำตาลนิดนึง แผ่นประมาณห้าบาท เข็มหมุดก็ซื้อมาไว้ประมาณสี่กล่อง ตรงนี้ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพี่จะสอนวิธีสร้างแบบเสื้อแขนในตัวนะคะข้อมูลสำหรับการสร้างแบบสำหรับเสื้อตัวนี้เป็นเสื้อที่เป็นแขนในตัว ไม่ยุ่งยากมาก เพราะว่าพี่จะใช้ตรงสะโพกนะคะ อันนี้เป็นขนาดไซส์มาตรฐานของเสื้อทั่วไป เสื้อทั่วไปก็เวลาเขาจะเอาไปสร้างแพทเทิร์นเสื้อก็จะมีส่วนประกอบสำคัญอยู่ประมาณสามอย่างก็คือไหล่ช่วงอก สะโพก ถ้าเป็นไซส์ S นะคะ ถ้าเป็นไซส์ S หน่วยเป็นเซนนะคะ ไซส์ S ก็จะสามสิบแปด ไหล่กว้างรอบอกแปดสิบสอง สะโพกเก้าสิบ ถ้าเป็นไซส์ M ไหล่กว้างสามสิบเก้า รอบอกแปดสิบหก สะโพกเก้าสิบสี่ ถ้าเป็นไซส์ L ไหล่จะกว้างประมาณสี่สิบ รอบอกเก้าสิบ สะโพกเก้าสิบแปด อันนี้คือไซส์มาตรฐานที่เขาใช้เวลาตัดเย็บเสื้อผ้าที่มีจำหน่ายทั่วไปในท้องตลาด ทีนี้ของเราเองเราสามารถปรับได้ เพราะบาง บางส่วนของเราก็จะใกล้เคียง ตัวต้นแบบอันนี้เป็นขนาดต้นแบบนะคะ ของพี่ พี่ใช้ไหล่กว้างสี่สิบ รอบอกเก้าสิบสอง สะโพกหนึ่งร้อย ตัวนี้เป็นขนาดของเสื้อที่เราจะใส่ที่เราจะต้องการถักออกมา เราคำนวณตัว ตัวนี้ก่อนอันดับแรก สำหรับเสื้อ Irish ตัวที่หนึ่งที่เป็นแขนในตัวนะคะ จะใช้ตัวนี้ในการคำนวณ วิธีคำนวณ เราก็เอาหนึ่งร้อยตั้ง บวกหก หารสี่ ลบหนึ่งจะได้ออกมา ยี่สิบห้าจุดห้า ทีนี้ตรงนี้คุณสามารถเปลี่ยนตัวเลขได้ ถ้าของคุณเป็นร้อยสิบ คุณก็เอาร้อยสิบตั้ง ร้อยสิบ บวกหก หารสี่ ลบหนึ่ง มันจะได้ออกมาเป็นพับครึ่ง พับครึ่งออกมาเป็นแพทเทิร์นแบบนี้ เวลาเราสร้างแบบเสื้อตัวนี้จะเป็นแขนในตัว ความยาว ห้าสิบห้า เซน แขนจะกว้าง ยี่สิบ เซน อันนี้นะคะ ตามแพทเทิร์นที่พี่ทำ เวลาเราสร้างแบบเราก็ขีดเส้นยาวขีดเส้นยาวมาสองเส้นก่อน แบบนี้นะ ขีดเส้นยาวเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง ช่วงห่างระหว่างเส้นที่หนึ่งกับเส้นที่สองเนี่ยจะห่างเท่ากับสะโพกที่เราคำนวณได้เมื่อกี้ ยี่สิบห้าจุดห้า เสื้อตัวนี้ยาว ห้าสิบห้า เซน หลังจากที่เราวัดจุดที่หนึ่งกับจุดที่สองเสร็จแล้ว เราวัดขึ้นไป ห้าสิบห้า เซน เป็นความยาว มันจะได้เป็นออกมาเป็นกรอบสี่เหลี่ยมแบบนี้ เป็นกรอบแรก ต่อไปเรามาดูตำแหน่งที่เราจะต้องมีการแบ่ง เราจะแบ่งช่วงคอ ช่วงคอตรงนี้เป็นไซส์ขนาดมาตรฐาน เราวัดจากจุดตรงนี้นะคะ จุดตัดจุดแรก วัดจากตรงนี้มาสิบเซน แล้วก็วัดจากจุดเดิมมายี่สิบเจ็ดเซน ทำ mark ไว้ วัดจากจุดเดิมมาสามสิบเอ็ดเซน ตรงนี้จะเป็นคอ อันนี้เป็นไหล่ มันจะเป็นแขนในตัวนะคะ ไหล่มันจะเกยออกมา แล้วตรงนี้เป็นแขน แขนตรงนี้จะประมาณสี่เซนนะคะ เลยออกมา แล้วเรามาดูคอจากจุดตัดตรงนี้ เราวัดลงมาสองเซน เพื่อทำเป็นแนวคอหลัง จากจุดนี้เหมือนกันวัดลงมาสิบสองเซน เป็นแนวคอหน้า คอหน้านะคะ แล้วแต่ชอบ บางคนชอบเป็นสิบสองถึงสิบห้าก็สามารถวัดลงมาได้ ของพี่ใช้สิบสองเซน อ่ะ หลังจากนั้นเรามาดูช่วงแขน ตรงที่เป็นจุด หลังจากที่เราแบ่งตรงนี้สิบ ยี่สิบเจ็ด สามสิบเอ็ด เราขีดเส้นล่างแบบนี้ออกมาก่อน ล่างเบาๆแบบนี้นะคะ ตรงจุดที่เป็นเส้นที่สามสิบเอ็ด เราวัดลงมา หนึ่งจุดห้า เพื่อให้เป็นไหล่มันจะ slope ลงมา แล้วจากจุดตัดตรงนี้วัดลงมา ยี่สิบ เซน จะเป็นช่วงกว้างของแขน หลังจากนั้นเราก็วัด slope ออกมา เราจะได้เป็น pattern เสื้อ คอตรงนี้ก็วัดโค้ง นี้นะคะ ทีนี้มาดูชิ้นงานตัวอย่างที่พี่ทำ ทำตามนี้เลยนะคะ ได้ออกมาเป็นเสื้อ แบบนี้เป็น pattern เสื้อ ความยาวตามชอบ เราชอบยาวกว่านี้เราก็สามารถต่อไปได้ ช่วงสะโพกถ้าใครมากกว่านี้ก็สามารถปรับได้ หลังจากที่เราลงวางโครงร่างเสร็จเรียบร้อยตามที่พี่เขียนให้เมื่อกี้ เราโค้งคอหลัง โค้งคอหน้า โค้งแขนนะคะ ตรงนี้ตอนที่เราจะทำ pattern มันจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นแผ่นอย่างนี้ อันนี้พี่จำลองให้ดูนะคะ แล้วก็พับ พับไองานที่เป็นกระดาษเขียนแบบ พอเราพับกระดาษเขียนแบบเสร็จเราก็ตัดประมาณสักหกสิบเซนได้ค่ะนะคะ แล้วก็พับครึ่งเป็นแนวอย่างนี้ออกมา หลังจากที่เราได้หน้าตาแบบนี้เสร็จแล้วเนี่ย เราลองคลี่ออกมาดู เห็นไหมคะ อีกข้างหนึ่งเนี่ย มันจะเป็นอันโล่งเปล่า เรา เราหาตัวรอยไม่ได้ ตรงคอเราก็ใช้อย่างนี้ค่ะ ถ้าเราไม่มีกระดาษที่เป็นกระดาษก๊อปปี้ เราก็ใช้เข็มหมุดจิ้มตามรอยนี้ พอจิ้มตามรอยนี้เสร็จแล้วมันจะได้เป็นรอยล่างของคอเสื้อด้านหลังมา แบบตัวนี้นะคะ ถ้าเรามีก๊อปปี้ เราสามารถก๊อปปี้อีกด้านหนึ่งเพื่อทำเป็น pattern ข้างหน้ากับข้างหลังออกมา หลังจากนั้นเราก็ตัด ตัด อันนี้พี่ตัดตามโครงของคอหลัง ถ้าเป็นแผ่นใหญ่คุณก็ตัดแบบนี้เลยนะคะ อันนี้พี่จำลองให้ดูว่าเป็นแผ่นเล็ก ตรงนี้ก็ตรงไหล่ก็ตัด slope ลงไปเลย เป็นวิธีสร้างแบบเสื้อง่ายๆ เป็นแขนในตัวค่ะ สำหรับ Irish Crochet ที่พี่ทำเป็นตัวที่หนึ่ง สำหรับ อี พี นี้เป็น อี พี หนึ่งนะคะ ตามต่อได้ นะคะตัดออกมา ถ้าเราจะสร้างตัวนี้จะเป็นแผ่นหลัง นะเป็นชิ้นงานด้านหลัง เราก็จะได้เป็นแพทเทิร์นออกมา ถ้าเราจะทำเป็นชิ้นงานด้านหน้า เราก็พับครึ่ง ใช้กระดาษกดลาย ตัดเป็นช่วงคอออกมา เราก็จะได้เป็นคอหน้า สร้างครั้งเดียวได้สองแผ่น อันนี้เป็นเสื้อในตัว นะคะ ติดตามต่อที่ อี พี สองนะคะ จะเป็นการ วาง วางลายลงไปบนอุปกรณ์ตัวแพทเทิร์นตัวนี้ ติดตามต่อ อี พี สองค่ะ